เอาไปดิเอาใส่หม้อ หน้ามา เดี๋ยวนี่ไปให้ไก่
เอาไปให้ไก่เหรอ
ถือไว้ให้ไก่นี่
เอาอันนี้ของไก่ ตลาดตลาดตลาด อันนี้ใบใหญ่มากๆ โอ้ป้าป๋าดูเอได้ยัง ดูได้ละ ป้าป๋าจ๋า ป้าป๋าจ๋าอันนี้ ใบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตัดไปให้ไก่
เฮ้ยป้าป๋าจะตัดดอกอันนั้นใช่เหรอ
โอ้เป็นลูกแล้ว ใช่แล้ว
อีกลูกหนึ่ง อันนั้น
เห็นไหมไปเตะอ๋อ
นี่ไงตรงนั้นน่ะ
โอ้ สองลูก
มะเขือเปราะ
อันนี้เราต้องเด็ดเลยวะงาถึงจะพอฮะตัดเนาะ
ตัดเลย
อ่อนๆ ที่ก็นวลจากต้น
โอ้มะระขี้นก
นี่เหรอมะระขี้นก
มะระขี้นก แตงแตงแตง
แตง
แตง
โอ้สวนผักเราเยี่ยมมากๆเลย เริ่มเดียว
มะเขือเทศ
โอ้มะเขือเทศแต่กำลังแตก
มะเขือเทศก็ออกดอกแล้ว ไปกินข้าวกัน
ก็จะเอาผักมาให้ไก่ค่ะ
วางไว้เลย เดี๋ยวมันกินเอง กล้วยมาให้ไก่ด้วย อาหารธรรมชาติ
ว่าตกใจเลย กินผักน้ำแน่กินผักน้ำแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูคนอุดรค่ะ
กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
เช้าวันครูนะครับคิดว่าเลขออกมื้อนี้บ่แม่นนะครับเลขออกมื้ออื่น
โอ้
<laughs> วันนี้วันครู
มือโอ้แมน
ยามเช้าของวันที่ 16 มกราคม 2565 นะครับ
วันนี้หนูขี่รถมอไซค์ไปซื้อปิ้งหมูแล้วก็ไปซื้อป่น พวกนี้ให้ปู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
แล้วหนูเห็นเขา หนูเห็นเขาแต่งงานกันอะ
เห็นเขาแต่งงานกันเหรอ
ใช่อยู่ตรงข้ามตรงนั้นแต่ว่าไม่ใช่แบบบ้านเรา ไม่ใช่บ้าน
ที่บ้านตรงข้ามเนาะเพื่อนบ้านเราเนาะ
ไม่ใช่เพื่อนบ้าน
เอ้าก็เพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านคนที่มีหมู่บ้านบ้านติดกันเขาเรียกว่าเพื่อนบ้าน
หลังไหน
ทุกหลังเนี่ยเราก็เรียกว่าเพื่อนบ้าน
ทุกหลัง
ใช่หมู่บ้านเดียวกันเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านกัน
แล้วหนูเห็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวด้วย
เหรอเขากำลังแห่เจ้าสาวพอดีละ
ไม่เขาไม่ได้แห่
เขากินข้าวอ่ะ
เขากินข้าวเหรอ
เขากินข้าวแต่เจ้าสาวยังไม่ลงมาเห็นแต่เจ้าบ่าว
โอ โอเค อ้าวกับข้าวมื้อนี้นะครับขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นกับข้าวถุงหนึ่งวันมีอะไรบ้างใบเตย
ปิ้งหมู
กี่ปิ้ง
สองปิ้ง
สองปิ้งแล้วก็ป่นนะครับอันนี้เป็นป่น
ป่นปลา ป่นปลานิ่น
ปลานิ่นแล้วก็
ซุปเกีย
ซุปมะเขือนะครับอีกหน่อยก็ได้ซุปของเจ้าของแล้ว นี่เป็นอ่อ
อ่อมกบครับ
มกบแล้วก็ผลไม้นะครับเป็นผลไม้มีกล้วยจากสวนอาแดงนะครับ สุกนะครับกล้วยแล้วก็แอปเปิลส้มแล้วก็อันนี้เป็น ส้มโอแล้วก็กล้วยฉาบ ผักสดเต็มจานเหมือนเดิมนะครับจากนี่ผักขาผักหอมผัก อันนี้จะลองกินบักแค่นะครับบักแค่ ยอดแค่เห็นมันแตกออกมาดีก็เลยเก็บมากินแล้วก็พริกก็ได้เก็บแล้วมะเขือเปราะก็ได้เก็บแล้วนะครับผม มาครับมากินข้าวนำกันเนาะ ดีต่อใจมากเลย <laughs> กับข้าวมื้อนี้ วันที่สบายสบายเนาะ
เจ็บมา
เอ๊บ กินข้าว หา อาหารที่ จะมากินกับผักได้เนาะ เอ้า
อืม
คำแรกไปเลยวันนี้ เยี่ยมเลยเตี๋ย
<laughs>
มะเขือเปราะก่อน กรอบ
ฮะ
เลือกว่าครับลองชิมพริก
บ่พอ
พริกนี่เป็นพริก เอาหน่วยหน่อยพริกอ่ะ พริกก็เป็นพริกกินกับไอ้ ก๋วยเตี๋ยวบ่เหรอพริกตัวนี้
น่าจะบ่แม่นนะ
ว่าพริก เบิ่นว่าพริกเสียบไม้ว่าซั่น จักเลยว่าเสียบไม้ก็มีเห็นแต่กินกับก๋วยเตี๋ยวที่เสียบไม้แต่ลองพริก
ก็กินบ่
พริกอ่อนๆกินใบแคยอดแคครับ
กินอยู่ ลองทีละอย่าง
เราแค่ปลูกอยู่ครับแล้วกินบ่ไหวหรอกต้นเดียว ถ้าเขาใหญ่ขึ้นมากก็สิ ไว้ <laughs> บ่แม่นธรรมดา
แต่มันได้โดนมันโดนเนาะดอกแคเนาะ
แม่นแค่มันเก็บกินได้หลาย
พริกสิเผ็ดบ่น้อใส่หน่วยหนึ่งเลย
หลายปี หอม
เผ็ดบ่
บ่
อ๋อแม่นบ่พริกบ่เผ็ด ก็ตัวบ่
ยอดปลาขา
ก็ลองกินบ่
อ่อนๆเลย
เผ็ดบ่
กินสดๆเพิ่มคลอโรฟิลล์ให้เจ้าของ
หึบ่เผ็ด
กับซุปมะเขือครับ อ่อมกบ <laughs> มีอ่อมกบ
โอ้นกมันมาทำรัง
ใช่
กินได้อยู่ซิมแล้ว เพอมันพี่กินผักกะแยงหลายกว่ากินบักบวบครับ
<laughs> เพิ่นขาย20มันมา
แม่น
คน20
นี่อันนี้30อันนี้20 20
20 20 30เป็น 40
เอ้ออันนี้ 10 บาท
โอ้ซุปมะเขือ10 บาท10 บาท20เป็น30เป็น6ซื้ออาหาร60 บาท70 80กับของใบเตย
ครับ
อ่อมกบหอมผักกระแยง
ดูจากปั้นใหญ่กลายเป็นปั้นเล็กแล้ว
โอ
อื้อหือ้
ยหลานสาวกำลังเจริญอาหารเนาะ
ใส่ต้นหนึ่งบ่ได้แล้วต้องหักสามแล้ว
เสียงนกเขา เขาชวา
กำลังหาหม้องไข่เนาะ
หมดแล้วพี่หมูไม้นึง
อ๋อหมดไปแล้วไม้หนึ่งใช่ไหม
สองสัตว์เต็มเต็มเลย
ผักขาก็อ่อนรัวๆดีครับ นี่หยอดยังไงงามๆกินได้หมดเลยเนี่ย
เน้นผักเลยมื้อนี้ว่า
โอ้หอมผักกันย่างครับ แต่ว่าห่วงกินกับผัก
อืม
<laughs> ห่วงกินอาหารกินกับผักนี่
ปูปู ปูอร่อยไหม
อืม
<laughs> มันเกินคำว่าอร่อย
ป๊าป๊า อร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> แซ่บหลาย
มียอดผักไทยนำตัวนี้ ถือขมติ้วเลย
ผักกาดหินโอ้มันเข้ากัน กับการกิน แล้วก็นี่ก็ปุ่มใช้สองสามต้นเนาะป่านนี้ต้นหนึ่งเนี่ย <laughs> เหลือแหล่เลย ใกล้จะแก่แล้ว จะได้ถึง เวลาที่จะ ต้องปลูกเสริมนะครับ ปลูกเสริมก็เขาจะได้กิน อันนี้ ผักเนี่ย คือ รู้เลยว่า เขาใส่อายุเท่าไหร่
ป๊าป๊าขอข้าวอีกหน่อย
อืม
ผักนี่ลงดินวันที่16ธันวา มื้อนี้วันที่16มกรา1เดือนเต็มนะครับเนี่ย ผัก1เดือนเต็ม
ทั้งปลูกทั้งกินครับระยะเดือนหนึ่ง ก็บ่
บ่เพิ่นว่าได้กินเนี่ยเขาได้กินตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ก็บ่ แม่น ได้เก็บไปฮอดบ้านย่านั่นแหละ
วันที่30เขาเก็บไปบ้านยาแล้วก็เขาก่อนวันที่30ได้กินนะครับ ก็
ถือว่าโอเคนะ
กี่วันนะ
ระยะ
วันที่16
เดือนหนึ่งพอดี
ที่ได้กินผักกาดเนี่ยเขาได้กินก็เขาหว่านลงดิน จากวันที่16 พอประมาณวันที่26ก็10มื้อนะครับ10มื้อได้กินเลย เก็บเป็น เห็นว่าซุ่มมัน อันผักกาดน้อยที่มันเกิดมามูยูมิเยะนะครับ ผักกาดหินจะเกิดช้านิดนึง ผักที่เกิดดี
พ่อจ๋าตรงนี้
ผักคะน้าเริ่มสลัด
ใส่นี่ก็ได้ โอ้จะไปกินคักเนาะเดือนนึงนี่ เหมือนมันได้กินโดนมากเลย <laughs> เขาเก็บทุกมื้อเนาะ
จักหน่อยเพิ่นก็สิ ออกดอกออกดอกก็สิแก่นะครับ แต่ว่าหาพันธุ์สำรองไว้แล้ว พันธุ์ผักสำรองไว้แล้ว นะครับ นี่เป็นผักอันผักหอมป้อมนะครับ เขียว
งามมาก
งาม พลอยพร้อมนี่ครับบ่แข็งคือผักเฮามันอัว มันได้รับการบำรุงได้รับการดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ย บ่ได้เศร้ามันก็
อิ่มแล้ว
ห้ามอัวรัวขึ้นมา อิ่มแล้วเหรอเอ้าเดี๋ยวหน่อยๆกินเบิดท่านเนี่ยพ่อกระเทือนน่ะ ไม่หมูน่ะ
ใส่หมดเลยนะ ขอบ่ต้องใส่แล้ว แจ๋ว
แปะซะนี่โอ้ยสุดยอดเลย กำลังพอดีเลยล่ะ ใส่แปะซะ
สลัดก็กำลังพังขึ้น
สลัดที่บ่งไว้กำลังติแตกก่อนนะครับส่วน กวางตุ้งที่ บ่งไว้โอ้ยกำลังใบห้าวฝ่ามืออย่างจางนะครับ กินบ่ได้ กินบ่ทันนะครับ ต้องแบ่งพี่แบ่งน้องมันกินนำ อยู่ใกล้มาเก็บเอาครับผู้ใดอยู่ใกล้ เมื่อวานเราเก็บไปอยู่ พี่น้องกินอยู่เนาะ
เก็บไปฝากน้า
ไปให้หน้านะครับ
ตะกร้าหนึ่งเพิ่นพอดีเพิ่นเฮ็ดเรือนให้หลาน ก็พอได้กินข้าวซุมกันครับไปส่งเที่ยงพอดี
ครับบ่แน่ว่ามื้อ เบิ่งก่อนเบิ่งแล้วแต่จังว่าอาจจะไปส้มแซวนะครับ สิไปเอาแกบนะ
เพิ่นในเบิ่งถามกินก้อยเด้อ
<laughs> อยากกินก้อยเดียว
ก็เลยว่าโอ้ไปฮอดยามใดมีแต่วันพระเนาะเลยว่า
<laughs> เอาไปหาแกบมาไว้ใส่ห้องคอกไก่นะครับจาก สองถุงปุ๋ยก่อน ความยาวของผักครับเบิ่งวัดเกือบ
คืบกว่า
คืบกว่าเลยครับ เบิ่ง <laughs> นี่เป็นผักกาดเห็นเนี่ย
อ่อนอยู่นะครับเนี่ยยังพอกินบ่แม่นว่าแก่จนหยาบครับ
กรอบ มัน มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ พอน้ำพอปุ๋ยระบาดเนี่ยมันก็ งามยืด บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ 100% เลยปลอดสารพิษ ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ยาฆ่าแมลงใส่น้ำส้มควันไม้ นะครับเป็นส่วนที่ฆ่าแมลง ไล่แมงบ่ให้มันมากัดเนาะ บ่ให้แมงมาลง
อ่อมกบบ่ได้ นั่นเลยติ
กินผักต่อ อ่อมกบมันบ่แม่นแนวกินผักเพราะว่ามันมีผักนี่แหละก็แซ่บคือกัน กินผักป่านนอนครับ เห็นบ่ อันนี้ ซุปมะเขือ ใบเตยก็เกลี้ยงตับคือกัน
ข้าวมื้อนี้ส่งตั้งใจตักมาหน่อยพอดีกินผักเบิดอิ่มพอดีวะ
แม่น อิ่ม
คือตั้งใจตักแค่ บ่ถึงทัพพีครับ
อิ่มแต่ มันหิวเร็ว เพราะว่าผักมันย่อยง่าย ผักย่อยง่ายครับ เฮ็ดให้เฮาอิ่ม มื้อเที่ยงก็กินไหมนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ อิ่มก็อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าดีใจว่าเจ้าของอิ่มนะครับอีก เนี่ย บ่เกิน4 ชั่วโมง <laughs> หิวอีก
เฮ้ยหิวเร็วก็ดีเดะมันจะได้กินตรงเวลาเนาะ คือจั่งพ่อหิวจั่งซี้ผมกับใบเตยบ่คันได้หิวเดะพากันกินข้าวเหนียวจั่งซี้ บ่คันได้หิว
อ่อมกบอ่อมกบใส่สารพัดผักนะแซ่บคือกัน
อืมแม่น นั่งพิจารณาอยู่ ก็แซ่บดี เราก็มีเบิดทุกผักคือกันก็สิใส่เบิดลองเบิ่งคือกันล่ะนี่ เฮ็ดเทื่อหน้าก่อน
ไปซื้อกบเป็นโตก็จักโตร้อยก็สามโตสี่โตร้อยนะ กบนี่สี่โตร้อย
อืม
สี่โตร้อยหนึ่ง เฮาถ้าเฮาซื้อกบร้อยหนึ่งเฮาก็ได้เฮ็ดกินสองเทื่อ
เราก็บ่ลงบ่อ
ก็คาบละ 50 บาทคือเก่า
เราก็บ่ลงบ่อน้อยเลี้ยงจัก50 ตัวปลาดุกปลาดุกจั่งซี้
โอ้ย เลี้ยงสิ เลี้ยงปลาดุกอยู่ สิเอา
ปลาดุกจักบ่อหนึ่งกบจักบ่อหนึ่ง
เดี๋ยวจะสั่ง สิไป ซื้อท่อมันว่าไง ซื้อท่อ120ซื้อ มันก็สิประมาณเนี้ย ประมาณ ส่ำไอ้ม้าหินอ่อนเฮาเนี่ยความกว้างปากกว้างมัน
ประมาณเมตรบ่ท่อเมตรบ่
เขาเม็ดเต้า เม็ดเต้าแล้วก็ มันสิมีเขาปิดก้นมันให้นำ
สั่งเอาเด้อ
ปิดก้นแล้วก็มันสิมีก๊อกปล่อยน้ำ เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำมันสำหรับมาเฮ็ดอัน บ่อเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนี่ล่ะเป็นปลาดุกปลาหยังโอ้น อันเฮาก็ไปฟาร์มพู้นแหล้วบ้านอิหยังอะบ้านดอนดูบ้านหยังกันนะบ้านดูบ้านหยังกัน
อืม
ทางออกบ้านผือบ่น่ะ อันนั้นเป็น
จื่อร้านบ่ได้จื่อ
ทางพุ่นมันจะเป็น มี ฟาร์ม สำหรับเขาเจ้าขายพันธุ์ มีลูกกบลูกปลาลูกอิหยังสารพัดปลาเนาะครับ ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป แล้วตอนนี้เฮามีไก่แล้วนะครับไก่10ตัวก็คงจะหยุดอยู่ที่10ซะก่อน เบิ่งนิสัยเขา เบิ่งเฮาเบิ่งนิสัยของเขาก่อน ว่า เลี้ยงแบบยืนกรง ยืนกรงหรือว่าเลี้ยงปล่อยแต่ว่าเลี้ยงปล่อยเห็นเขาเจ้าเลี้ยงหลายคักแล้วล่ะนะครับสำหรับมัน คอกไทบ้านเลี้ยงแบบปล่อยดินนะครับ อันนี้ของเฮาก็ บ่เคยเห็นนะครับผมบ่เคยเข้าในฟาร์มที่เขาเจ้าเลี้ยงยืนกรงนะครับก็เลย
เบิ่ง YouTube
อยากลองแบบนี้ เพราะว่าเขาเจ้าที่เจ้าของฟาร์มที่เฮาไปซื้อพันธุ์เขาก็แนะนำว่าบ่ต้องให้มันย่างหลายมันค่อยไข่ดีว่าซั่น
เพราะอั่น
คอกมันบ่ต้องให้กว้างนะครับ
เพราะที่เพิ่นบอกนี่เพิ่นเป็นฟาร์มขายไข่ใหญ่เดะ น่าจะรายใหญ่ที่สุดใน
อุดรนะ
อุดรครับ เพิ่นบอกว่า บ่ต้องให้มันย่างดู๋ว่าซั้น
บ่ต้องให้ย่างดูก็คือจังซี่ล่ะคือเอามาเนี่ย2มื้อแล้วนะ วันนี้วันที่2เต็มๆเนาะ
<coughs> มันย่างพอ
มันบ่ย่างครับไก่มันบ่ย่าง มันหิวมันก็ป้อนคอออกมากินเนี่ยกินอีกแล้วเนี่ย กินอยู่เบิดมื้อ ช่วงนี้สิกินเบิดมื้อก่อน
มันก็บ่ย่างอะย่างไปบ่พอสองตัวเจ้าของยังออกไป
มันมักไอ้มันเบียดกัน
มันก็ ยามมื้อคืนก็กองกันจุ้มกึ้มอยู่มัน
ให้อาหารหัวอาหารมื้อละกิโล1ขีด นะครับสำหรับไก่10ตัว
แต่ช่วงนี้ให้มันบุฟเฟต์ก่อนแม่นบ่
มื้อนี้บุฟเฟ่ต์ให้มันไปกินไปเรื่อยๆ
บุฟเฟต์จัก3มื้อ4มื้อก่อน เฮ็ดทางน้ำใหม่แล้วนะเหยียบไปสองอัน
ข้างหน้าก็คงจะไปแขวนไว้ข้างหลังให้มัน
แม่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้โอ้คักหลายเบิ้งพี่น้อง
โอเคครับผม
เบิ้งเนาะป่นอันนี้ป่น20 บาทเกลี้ยงตับ เมี่ยนมะเขือ10 บาทเกลี้ยงตับอ่อมกบ30 บาทเกลี้ยงตับ <laughs> เนี่ย ผลไม้ ผลไม้นี่ก็โอเคเด้ อันนี้เป็นหมักส้มเกลี้ยง นี่ครับหมักส้มเกลี้ยง ส้มเกลี้ยงมีหมักส้มเขียวหวานนะครับมีส้มเขียวหวานแล้วก็กล้วยน้ำว้าของน้องนะครับโอ้หลายหลายไปหาอาแดงนี่ได้มาเป็นหวีเป็นหวีโลด กินบ่ทันนะครับกินก็
โอ้น้ำมะพร้าวก็เหลือหลาย
โอ้มีน้ำมะพร้าวอ่อนด้วย น้ำมะพร้าวอ่อนซื้อมาใส่กระติกไว้เอามาต้อนรับลูกค้านะครับ พวก เป็นผลไม้ผลหมากรากไม้นะครับซื้อมาต้อนรับคือมาสู่ลูกค้าเฮากินนะครับ น้ำมะพร้าวอ่อน
หนูเอาน้ำมะพร้าวไหม
ใส่
เดี๋ยวเกี่ยวมาไป
หนูจะกินกับปู
อ๋ออ๋อครับถ่ายกินกับปูป่ะ
บ่ได้บ่ได้
อิหยัง
มันส้มแล้วมันบูดแล้ว ทิ้ง
โอ้
มันข้ามขึ้นบ่ได้ตัวนี้ข้ามขึ้นบ่ได้
สดของแท้เลยบ่ใส่สาร
บ่ใส่หยังนะครับคืออันผ่าโปะออกมาจากหน่วยก็เอา ขูดขูดขูดอันเนื้อใส่
พูดได้อยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮูฮูฮูอาอา
กินบ่เบิดนะครับน้ำข้าวซื้อมา6ถุง6ถุง100มะพร้าวน้ำหอม ฮะ มาเตยปิดคลิปก่อน
สำหรับมื้อนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะมื้อหน้าสิมา กินกับข้าวสู่
มาชวนกินข้าวเนาะ
มาชวนกินข้าวสู่มื้อนี้เด้อจ้ะ
อืม
ครับ
วันนี้ ขอกล่าวคำว่า
สวัส
สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ
ดี